กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Rampage วันที่ หก มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เนี่ยใน Rampage ก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจก็จะเป็น Top Flight นะครับจะเจอกับ Jon Moxley กับ Bryan Danielson การปล้ำแบบ tag team นะครับของ Jamie Hayter แล้วก็ ด็อกเตอร์ Britt Baker ดี เอ็ม ดี การชิงแชมป์ ที เอ็น ที Champion นะครับ Darby Allin จะป้องกันแชมป์กับ Mike Bennett วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้นะครับเริ่มมาด้วยคู่แรก Top Flight ครับเจอกับ Jon Moxley แล้วก็ Bryan Danielson ตัวแมตช์ออกมาสนุกมากทุกคน Top Flight เนี่ยยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจังหวะต่างๆทำได้ดีน่าตื่นตาตื่นใจถึงแม้มันจะดูเป็น monkey spot ไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้ทางของ Blackpool Combat Club เนี่ยมีจังหวะในการปล้ำที่ดูน่าตื่นเต้นตามไปด้วยถึงแม้ในช่วงที่ Blackpool Combat Club เนี่ยได้เปรียบการปล้ำจะค่อนข้างธรรมดาไปสักหน่อยนะครับแต่ว่า พอเป็นทาง spot ของ Top Flight เนี่ยตัวแมตช์มันก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับนอกจากการอัดหนักๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีการพลิกกลับมีการกระโดดไปกระโดดมาก็ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจตอนจบ Bryan Danielson ใส่ Regal Stretch กดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่ Hangman Adam Page นะครับ Hangman เนี่ยบอกว่า นี่คือเอกสารที่บอกว่าฉันหายดีแล้วข่าวดีเลยฉันไม่เป็นอะไรอีกแล้วและฉันจะกระทืบนายม็อกซ์ลีย์เรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องเศร้าของแฮงแมนแต่มันจะกลายเป็นเรื่องเศร้าของม็อกซ์ลีย์เพราะว่าในที่สุดก็จะมีคนกระทืบนายสักที สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันจะแตกต่างกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับนายฉันอยากให้นายจดจำทุกวินาทีบนเวทีเอาไว้ฉันจะทำให้แน่ใจว่านายจะไม่มีทางลืมมันถ้านายคิดว่าฉันพูดเล่นถ้านายคิดว่าฉันจะยืนต่อหน้านายไม่ได้นายคิดถูกฉันจะยืนอยู่บนหัวนายพร้อมเลือดที่เปื้อมือของฉันแล้วเจอกัน ตัดภาพมาคู่สองนะครับจิมมี่เฮเทอร์บิทเบเกอร์เจอกับ The Renegade นะครับตัวแมตช์ดีเลยมีความดุเดือดของทางจิมมี่เฮเทอร์ดีนะครับเป็นการอัดยับโชว์ความโหดพอสมควรท่าต่างๆใส่ได้ดุดันรุนแรงนะครับส่วนในด้าน The Renegade เนี่ยก็ทำได้ไม่แย่เลยถึงแม้จะเป็นรองนะครับแต่ว่าเวลาที่ใส่ท่าต่างๆเนี่ยก็ใส่ได้ดีไม่มีผิดพลาดนะครับท่าบางท่าถือว่าทำได้สวยเลยทำให้การปล้ำเนี่ยมันดุเดือดแล้วก็ส่งเสริมความจริงจังได้อย่างยอดเยี่ยมตอนจบนะครับบีทเบเกอร์เนี่ยใส่ stomp กดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่ House of Black นะครับ House of Black เนี่ยบอกว่าคนบางคนเนี่ยพกปืนไว้ในกระเป๋าเพราะเขาไม่เชื่อใจในโลกใบนี้ ตอนนี้เขากลับมาถามฉันว่าทำไมฉันถึงละเว้นเขาทำไมฉันถึงไม่เล่นนอกกติกากับเขา เอ็ดดี้ฉันคิดถึงนายนะ นายที่มีความรุนแรงนายคนเก่า ที่ไม่ใช่นายในตอนนี้ ฉันต้องการนายคนเดิมที่ฉันนับถือชายคนเดิมที่ฉันรักกลับมาอีกครั้ง ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับเพสเทนแวนเจอกับโซนิกโคนะครับเพสเทนแวนเนี่ยสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดาย ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์ก่อนคู่เอกนะครับดาร์บี้อเลนเนี่ยถูกถามว่าเขาเพิ่งได้แชมป์มาในไดนาไมต์ทำไมเขาถึงมาป้องกันใน Rampage ทันที ไมค์เบนเน็ตบอกว่า เราต่างรู้ดีว่าดาร์บี้อเลนเป็นใคร พวกเขาคิดว่าดาร์บี้อเลนเนี่ยเป็นปีศาจเป็นความมืดมิด แต่เอาเข้าจริงๆดาร์บี้อเลนมันก็เป็นแค่พวกครอสเพย์เท่านั้น ฉันจะทำให้นายเห็นเองว่าความมืดที่แท้จริงมันเป็นยังไง ฉันจะทำให้นายรู้ว่าไมค์เบนเน็ตเป็นยังไง ดาร์บี้อเลนบอกว่า พูดจบแล้วใช่ไหม ทุกๆคนไม่เชื่อว่าฉันจะทำได้ แล้วดูสิว่าวันนี้มันเป็นยังไง ทุกๆคนที่เคยดูถูกฉัน ฉันก้าวข้ามมันไปหมดทุกคน เพราะงั้นนายก็เป็นแค่คนต่อไปไหม ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ ชิงแชมป์ ที เอ็น ที แชมเปี้ยนดาร์บี้อเลนเจอกับไมค์เบนเน็ต ตัวแมตช์โอเคนะครับ มีการโต้กลับไปมากันพอสมควร แล้วก็มีช็อตหวาดเสียวที่ยังคงดีอยู่เช่นเดิมนะครับ ถือว่าเป็นการปล้ำที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็ค่อนข้างเปลืองตัว มีการพยายามโต้กลับให้เราเห็นเป็นระยะระยะนะครับ และท่าต่างๆของไมค์เบนเน็ตเนี่ยก็ทำออกมาได้ดี รุนแรงแล้วก็จริงจัง ถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ตอนจบดาร์บี้อเลนใส่ Coffin Drop กดนับ สาม เอาชนะไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกแฮงแมนหายดีแล้ว แล้วก็พร้อมเจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์ในไดนาไมต์ เหตุการณ์ที่สองนะครับ House of Black เนี่ยอยากได้เอ็ดดี้คิงสตันคนเดิมกลับมา สรุปแมตช์กันหน่อยครับ คู่แรก Top Flight เจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์แล้วก็ไบรอันเดนสันนะครับ จอห์นม็อกซ์ลีย์กับไบรอันเดนสันเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองนะครับจิมมี่เฮเทอร์บิทเบเกอร์เจอกับ The Renegades นะครับจิมมี่เฮเทอร์กับบิทเบเกอร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามนะครับ Preston Vance เจอกับ Sonic Co Preston Vance เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่สี่นะครับชิงแชมป์ ที เอ็น ที แชมเปี้ยนดาร์บี้อเลนเจอไมค์เบนเน็ตดาร์บี้อเลนสามารถเอาชนะและป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ในด้านของแมตช์นะครับวันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับ Rampage นะครับแต่ละแมตช์เนี่ยมีความสนุก มีการปล้ำที่ค่อนข้างจริงจังรุนแรงกว่าปกติ Top Flight เองก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งถ้าไม่นับแมตช์ของ Preston Vance เนี่ย คือมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะครับ เพราะว่าแมตช์นั้นเนี่ยมันเป็นแมตช์เนื้อเรื่องแบบจริงจัง ดังนั้นถึงจะเป็นการออกมาใส่ สองท่าจบ เราก็จะถือว่ามันหยวนๆไปนะครับ แต่ว่าในด้านอื่นๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆ ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับก็ไม่ได้มีอะไรใหม่สักเท่าไหร่นะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการบิวก่อนที่จะไปเจอกันในไดนาไมต์ซะมากกว่านะครับ อย่างเช่นแฮงแมนกับม็อกซ์ลีย์ที่ออกมาด่ากันเพิ่มความเข้มข้นเฉยๆนะครับ อันที่ดูจะมีอะไรให้ติดตามหน่อยเนี่ยก็คงเป็น House of Black นะฮะที่ออกมาบอกว่าต้องการตัวเอ็ดดี้ซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการปั่นหัวให้โอทิสระแวงเอ็ดดี้ด้วยก็ได้ สองคนนี้เนี่ยจะได้ระแวงกันไปมาแล้วก็เปิดศึกกันเองในที่สุด เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอทิสก็ถูก House of Black พูดอะไรคล้ายๆแบบนี้เช่นเดียวกัน ก็ทำให้เอ็ดดี้เนี่ยก็ระแวดระวังโอทิสอยู่พอสมควรนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าหลังจากนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะเป็นยังไง และ House of Black จะเข้ามาจัดการยังไงในเรื่องนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ aew Rampage นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ